ร้องอีกแบบจะได้ฟังจังหวะไง มึงจะทำมือไอ้เหี้ย
เพลงก็ได้เหี้ยยากไป
ฟรีแม่งจะล่มไอ้เหี้ยฟรี โอ้โหเอาโหดดิโหดดิโหดดิตีแบบรัวๆแล้วเอาเสียงปากด้วยเสียงปากด้วย
ทำเสียงนี่ฟังจังหวะไม่ออก
ซ้ำ ก็ พูดตาพูดอย่างไม่คิดรู้ไม่ว่าในชีวิต
อ๋อตาม
ช้ำปาน ชีวิตนี้ ไปวันนี้ ลุงก็เชื่อใจ กับซอย
ตึงตึง
เอ๊ะอากูว่า เอ๊ะอากูที่ชื่อ ไม่รู้ หรือว่าใครจะ
ทำเสียง
กับคนที่
เอาไม่ใช่หรอกไอ้ยังไม่ชอบ ปล่อยเธอ แล้วนี่มันตียังไม่ได้อารมณ์เลย
เลิกความรู้ของเราเนี่ย
เชื่อคำลวงสุดท้ายเสียใจดิ
นึงดิ
เบียร์ของขึ้นกันไม่สั่ง
ไม่ได้
แล้วถ่ายเบียร์เบียร์ไม่ของขึ้นไอ้เหี้ย
เพลง
โอ้อะไรวะ เฮ้ยเพลงใหม่
เชี่ยเมียบังดิ
เบียร์โม บูเสียดาย ทำเสียงให้แม่นแบบ เริ่มแรก ร้องตอนไหนวะ
ร้องตอนไหนวะไอ้เหี้ยกูงงอะไรเหี้ย
เอาเลยเอาเลย
มึงถ้าจะร้องกับ
ท้องฟ้ามันครึ้ม
เหี้ยไปแล้วนะ
เอาไอ้ เอาไปเลย
ตรงไหนไม่รู้เอาร้องมึงตีเลย
ท้องฟ้ามันครึ้ม มันครึ้มอย่างนี้ นึกถึงเรื่องที่เคยคนที่เคยอยู่ตรงนี้ นึกถึงเรื่องทุกทีที่เห็นความ นึกถึง เราอยู่เหมือนดวงใจ ที่
ร้องเสียงเด็กเลย
วันนี้ไม่มีเธออยู่ อยาก จะทุกอย่าง
ตีเลยว่ะ
ให้เหมือนเดิมอีกครั้ง ให้เหมือนเดิมอีกครั้ง อยากให้ท้องฟ้าเป็นอย่างวันนั้น อยากขอให้เป็นดังเดิมทุกอย่าง อยากขอให้เป็นจริง